สวัสดีครับมื้อนี้มีเกมดีๆครับมาให้พ่อแม่พี่น้องในเบิงสิมาวัดความแม่นพ่อผมครับ เอายกโชว์ดูหนังสติ๊กอย่าฟังยิงอย่าฟังยิง
อืม
อย่าฟังยิง
โซ่สิ
เอออันนี้ครับเสียดมายิงหนังสติ๊กครับ ปูนเป่าอยู่พุ่น อ่ามาย่างมาเบิ่งกันย่างมาเบิ่งกันเป่าอยู่พี่ อยู่นี่ประมาณจักห้าหกเมตรได้บ่
สิบเมตรพุ่นนะ
หกเมตรนี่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  เป่าอยู่นี่ เป่าอยู่นี่สามเป่าถ้ายิงถือก ยิงถือกอันหนึ่งก็ได้อันหนึ่ง ยิงถือกสองก็ได้นี่ครับ เป่าละยี่สิบบาท อ่ะลองเบิ่งได้อพอผมสิแม่นบ่นะพี่
ยืนอยู่ไสนี่
ยืนอยู่นี่ละ
นี่ประมาณ
ได้อยู่บอกหกเมตรเจ็ดเมตรได้อยู่ดอก
สิบ สิบพุ่นแล้วนี่
สิบเมตรเออเห็นปะ
เก้าวงแหวงจะเก้าเก้าละเมตรนะ เพราะมันหนังกติกงาน อันนี้เอาจริง
อ่ามันมันบ่ลมบ่ได้เงินนี่มันบ่ลม เอาครับแก้มือไหมครับนัดนี้สิถึกบ่
เดี๋ยว
หัว
เจ็บตุกหมายังหัวรอ
โอ้ถึกแล้วถึกแล้ว
น่ะมันบ่ถือหมา
ไปเลย
หมาโอ้ย
หมากับมาวนครับเพิ่นก็เลยอยากจะหน่อยจัดไป บ่เถิกอีกครับ ล่มสามมันอยู่แต่ว่ากับล่มถือว่าล่มเนาะ มอบรางวัลครับ หกสิบบาทครับผม ขอเสียงตบมือให้หน่อย สัมผัสอยู่แม่นบ่ครับ แม่นบ่ยิงไปเมื่อกี้นี่
แม่น
แม่น
หมากวน
หมามันกวนนี่ซื้อว่องซั่นนี่ก็สิถือกอยู่
เลยบ่มีสมาธิ
เออ